นั่นเตยนี่ ทำไมเธอถึงได้ไปนั่งอยู่ตรงนั้นคนเดียวกันนะ เธอดูไม่โอเคเอามากๆเลย เธอเคยเป็นคนร่าเริง มีความสุข และดูมั่นใจ แต่ตอนนี้เธอดูวิตกกังวลเป็นอย่างมาก อาการเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไงกัน ต้องเท้าความไปเมื่อไม่นานมานี้ เตยต้องทำงานหนักติดต่อกัน และไม่ได้พักผ่อนอย่างเพียงพอ แต่อาจจะไม่ใช่ปัญหาจุดชนวนที่ใหญ่ที่สุด แต่เป็นการที่เธอคาดหวังกับงานมากเกินไป และคนอื่นๆ ก็คาดหวังในตัวเธอเหมือนกัน ความเครียดสะสมทำให้เธอนั้นกดดันตัวเองถึงขั้นสุด แต่ดูเหมือนว่าเธอมีพรีเซนต์งานพรุ่งนี้ด้วยสิ ตอนนี้เธอเดินออกมา พร้อมแล้วกับการพรีเซนต์งาน แต่ทำไมเธอดูแปลกๆไปนะ มือเธอเริ่มสั่น เธอเริ่มหายใจแรงขึ้น และหัวใจของเธอเริ่มเต้นเร็ว เธอโอเคไหมนะ ตอนนี้เหมือนว่าภายในสมองของเธอเริ่มหลั่งสารเคมีเช่น เซโรโทนิน นอร์เอพิเนฟริน และโดปามีน เมื่อสารเหล่านี้ขาดความสมดุล การควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมต่างๆ ของสมองจะทำงานผิดปกติ ก่อให้เกิดโรควิตกกังวลตามมา และส่งผลให้มีพฤติกรรมมือสั่น ใจสั่น หายใจถี่ กล้ามเนื้อเกร็ง และเริ่มขาดสมาธิ จริงๆ โรคเหล่านี้มีหลายระดับ ส่งผลรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันในท้ายที่สุด และจะรุนแรงถึงขั้นวิตกกังวลไปเสียทุกอย่าง เหมือนว่าเตยตอนนี้กำลังมีปัญหาวิตกกังวลอยู่นะ แต่ไม่ต้องห่วง เราสามารถรักษาโรคพวกนี้ได้ โดยการรักษาด้วยการบำบัดจิต เช่น การทำให้ตัวเองสบายใจ ไม่กดดันตัวเองมากเกินไป ไม่คิดมากเกินไปกับสิ่งที่ยังไม่เกิด หรือพูดคุยกับคนสนิทและครอบครัว และการใช้ยาเพื่อปรับสมดุลสารสื่อประสาทในสมอง แต่ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์แนะนำเท่านั้น ไม่ควรรักษาด้วยตนเอง แต่จริงๆ แล้วโรคนี้ไม่ต้องรอให้เกิด แต่เราสามารถป้องกันและระวังตัวก่อนที่จะเป็นเหมือนเตยได้ ด้วยการออกกำลังกาย ทำจิตใจให้สบาย นอนหลับให้เพียงพอ จัดการกับความเครียดและปลูกฝัง หรือการสร้างความตระหนักรู้ให้กับตัวเองและคนอื่นๆ แค่นี้ก็สามารถป้องกันและหลีกเลี่ยงการเกิดโรควิตกกังวลได้แล้ว ทั้งนี้หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ และใครที่กำลังเป็นเหมือนเตย จะสามารถกลับมาเป็นคนที่มั่นใจอีกครั้งได้นะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ